สวัสดีครับผมครูบอยสมเกียรติจากเพจ KruboyDigital dot com ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์สเว็บไซต์และ Search Engine Optimization หรือ SEO ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง ในคอร์สนี้เป็นการปรับปรุงใหม่นะครับจากคอร์สเว็บไซต์เดิมในปี สอง ปีที่แล้วนะครับ บทเรียนมีอะไรบ้างก็จะมีเรียนเรื่องของการ ทำเว็บไซต์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่การวางแผนทำเว็บไซต์ การจดโดเมนเนม การเลือก hosting สำหรับวางเว็บไซต์เรา รวมทั้งการสร้างเว็บไซต์ด้วยแอปพลิเคชันสุดฮิต ซึ่งมีคนใช้กันเยอะมากก็คือ WordPress นะครับครูบอยจะสอนตั้งแต่เรื่องตั้งแต่การสร้างเว็บไซต์เริ่มต้นเลยนะแบบง่ายๆ การใช้เครื่องมือต่างๆ ในการที่ทำให้เว็บไซต์ของคุณสมบูรณ์แบบรวมทั้งการสร้าง หน้ากากหรือดีไซน์ให้สวยงาม นอกจากนี้นะครับเป็นคอร์สแถมที่ครูบอยจัดให้เสมอสำหรับคนที่เรียนเว็บไซต์ นั่นคือคอร์ส Search Engine Optimization หรือ SEO นั่นเอง SEO เปลี่ยนไปมากนะครับ ในปีนี้สำคัญมาก นอกจาก SEO ปกติแล้ว ยังมีเรื่องของ เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวด้วย แล้วก็อัลกอริทึมของ Google ในตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะครับ มีการปรับเปลี่ยนเยอะมาก การใช้ Search Engine Optimization Strategy หรือกลยุทธ์เดิมๆ ที่ครูบอยเคยสอนมา บางคนอาจจะเคยเรียนมาแล้วนะครับ มีการปรับเปลี่ยนไปเยอะมาก คอยติดตามกันนะครับสำหรับคนที่ลงคอร์สเว็บไซต์และ SEO ปี สองพัน ยี่สิบสาม หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้เจอกันนะครับ